สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ วันนี้นะหนูมาช่วงบ่ายเลยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงเช้านะมีติดเหมาพระลูกค้านะคะ มีพี่เขาเอาพระมาให้ดูนะคะ ก็วันนี้นะเป็น EP ที่ 124 นะคะ พี่ขา EP ที่ 124 นะ พระที่ลูกค้าปิดไว้เมื่อวานช่วงเย็นหลังจาก 4 โมงเย็นไปแล้วนะคะ กับพระ EP 124 วันนี้นะ เดี๋ยวหนูจะส่งให้วันนี้นะคะ ประมาณ 4 โมงไม่เกิน 4 โมงครึ่งนะไปรษณีย์มารับที่บ้านแล้วก็เย็นๆเหมือนเดิมนะคะ จะแจ้งเลขพัสดุไปนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทร 0954678770 นะคะ ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะ ช่วงนี้ขออนุญาตชี้แจงเรื่องเก็บเงินปลายทางนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีบางท่านยังไม่ได้ฟังคลิปนะ ตอนนี้นะคะ เนื่องจากไปรษณีย์นะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะคะไปรษณีย์ที่บ้านคุณเพชรนะคะ ที่พิจิตรนะกำแพงดินที่นี่ยังไม่สะดวกนะคะ หมายถึงว่า เขา <coughs> ยังไม่ได้รับทำนะสำหรับการเก็บปลายทางนะ ตอนนี้ก็หนูของดชั่วคราวไปก่อนนะคะ ขออนุญาตคนพร้อมโอนนะ หรือจะเป็นคนที่โอนนะคะ โอนก็โอนเซเว่นนะ ธนาคารร้านค้าใกล้บ้านก็ได้นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พระนะที่ส่งที่ปิดนะโอนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ หนูไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนะ ส่งให้ทุกรายการนะคะ อย่างที่บอกนะ ไม่ต้องกลัวนะคะ โอนนะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าปลายทางด้วยนะ ช่วงนี้หนูของดเก็บปลายทางไปก่อน ขออนุญาตคนพร้อมโอนนะคะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็น <coughs> รายการพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะคะ ผงของขวัญวัดปากน้ำนะ <coughs> วันนี้ได้มานะคะ สวยสดงดงามนะ นี่รายการนี้นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณกันแบบนี้เลยนะ สวยนะคะ สวยมากๆ นี่ด้านหลังนะ <coughs> ขอประทานอภัยนะ เหมือนหนูจะเป็นหวัด หนูเนี่ย โดนฝนก็ไม่ได้นะ กระหม่อมบางเหลือเกิน เดี๋ยวให้ชมนะคะ ซูมให้ดูกันชัดๆไปเลยนะ สวยงามนะ รายการนี้นะ ดูเส้นนะคะ เส้นข้างบนนะ เขาเรียกว่าม่านหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะ เป็นเส้นๆนะคะ ลายเส้นชัดเจนมากนะ ซุ้มนะ ชัดเจนนะคะ ลายซุ้มนะ มือนะคะ กลีบบัวข้างล่างนะคะ หน้าพระพักตร์นะ เข่านะ <coughs> ลวดลายจีวรนะ ชัดเจนมากๆนะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะคะ หนูเอา 850 บาทนะคะสำหรับรายการแรกนะ ถัดมาเป็นรายการที่2นะคะ นี่สวยอีกแล้ว ขุดสระหลวงปู่เผือกนะคะ รายการนี้นะ นี่มาพร้อมเลี่ยมกรอบเหมือนกันนะคะ เลี่ยมกรอบโบราณนะ เนื่องจากว่า ผู้ใหญ่ท่านนี้นะคะ นี่เก็บพระ โบราณแบบนี้นะคะ พุทธะหลวงปู่เผือกนะ เดี๋ยวให้ชมเนื้อนะ เก่ามากนะ สวยนะ สวยสดงดงามนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ เลี่ยมกรอบแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ กรอบโบราณนะ คนเลี่ยมน่าจะไม่อยู่แล้วนะคะ หนูคิดว่านะ ด้วยอายุนะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลย หน้าองค์พระนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ เอาราคาเบาๆบางๆนะ ขอ 850 เช่นเดียวกันนะคะ 850 นะ แล้วแต่ใครชื่นชอบนะคะ ชอบพระปากน้ำหรือว่าชอบ รายการนี้นะคะ นี่สวยสดงดงามนะ 850 บาท ใครชื่นชอบแคปนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่3นะคะ เป็นกีบบัวนะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ รายการนี้นะ นี่สวยสดงดงามนะ เป็นเนื้อเมกพัดนะคะ เนื้อเมกพัดนะ ให้ชมกีบบัวนะ กีบบัวนี่เป็นกีบกีบเลยนะ บอกเลยนะว่าชัดเจนมากนะคะ นี่เส้นลวดลายนิ้วมือหน้าพระพักตร์นะ มือนะคะ องค์พระนะ กีบบัวนะ รายการนี้หนูเอาแค่700นะคะ ขอแค่700นะ ราคาเบาๆบางๆนะ หากคิดท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปนะ พร้อมแจ้งราคามานะ โทรหรือโทรเข้ามาก็ได้นะคะ โทรเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเราแจ้งเลขบัญชีกันนะ นี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ นี่สวยสดงดงามมากๆเนื้อเนกพัดนะ เงามากๆเลยสำหรับรายการนี้นะ นี่ หนูบอกแล้วว่าพระสวยงามทั้งนั้นเลยนะ เอา800เอา700พอนะคะ ถัดมาเป็นรายการที่4นะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะคะ อันนี้พิมพ์4ชายนะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะ นี่ไม่ค่อยเจอนะ รายการสวยๆแบบนี้นะ นี่ สำหรับใครสาวกหลวงพ่อเงินนะคะ ใครชื่นชอบนะ สวยสดงดงาม สวยเห็นไหมคะ สวยรายการนี้นะ หนูขอ 2,300 นะคะ 2,300 นะ สำหรับรายการหลวงพ่อเงินรายการนี้นะ ได้พระดีพระสวยมานะ จริงๆหนูอยากจะขายสัก 2,800 2,900 นะ เผื่อต่อ แต่ราคานี้ขอแบบไม่ต่อแล้วนะคะ เนื่องจากว่าหนูขายไม่แพงแล้วนะ แล้วหนูจะให้ชมนะว่าสวยยังไงนะคะ นี่ สวยดูง่ายนะ ดูแท้นะคะ นี่ นานๆจะได้เจอพระสวยๆแบบนี้นะ นี่ ด้านล่างนะเป็นก้านช่อแบบนี้เลยนะคะโหผิวไม่เรียบนะ นี่ส่วนด้านข้างนะคะก็จะเป็นพิมพ์นะเป็นการประกบพิมพ์นะอย่างชัดเจนนะ เอาแค่ 2,300 นะใครชื่นชอบนะคะแคปรูป พร้อมแจ้งราคามานะขอ 2,300 วันนี้มีรายการเดียวนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะ สวยสดงดงาม งดต่อแล้วนะคะราคานี้หนูลดให้เน็ตๆแล้วนะถัดมาเป็นรายการที่5นะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะรายการที่5นะ นี่สวยสดงดงาม มีลงรักปิดทองด้วยนะคะมีปิดทองนะ เขาไม่ได้เรียกลงรักเนาะหลังแบบนะคะรายการนี้นะนี่ องค์พระสวยสดงดงามนะคะสำหรับพระปิดตารายการนี้นะ ดูมือดูหน้าแข้งนะอ่อนช้อยนะคะมีความอ่อนช้อยเป็นธรรมชาติมากๆเลย เดี๋ยวหนูให้ชมทุกมุมนะ พี่ๆท่านไหนบางทีอาจจะโอนไม่เป็นนะคะอาจจะให้ลูกหลานโอนหรือว่าไปโอนที่ไปรษณีย์หรือว่า โอนที่เซเว่นก็ได้นะคะหรือร้านค้าที่รับโอนนะรายการนี้พระปิดตาหนูเอา900บาทถ้วนนะคะ900บาทถ้วนนะสวยสดงดงามมากๆเลยปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันรายการนี้นะนี่มาพร้อมปิดทองด้วยนะ ใครชื่นชอบนะคะแคปรูปมาถัดมาเป็นรายการที่6นะคะรายการที่6นะเมื่อกี้รายการที่5นะคะรายการที่6นะเป็นพระปิดตาวัดห้วยจระเข้นะพิมพ์สะดือจุ่นนะคะรายการนี้นะ สวยสดงดงามหนูให้ชมมือนะ มือเข่านะคะพุง สวยมากๆนะเนื้อมีความมันเงานะคะมันเงานะ รายการนี้นะคะหนูขอราคาเบาๆบางๆนะ ด้านหลังเหมือนจะมีจานนะคะนี่มีจานนะ เป็นเส้นนะรอยจานนะคะนี่ด้านหลังนะ พี่ๆเห็นใช่ไหมคะเห็นรอยจานนะหนูพยายามให้หลบแสงที่มันสะท้อนกับแสงไฟนะนี่ มีรอยจานเต็มไปหมดเลยราคานี้ขอแค่800นะคะ เอาราคาเบาๆบางๆนะเอาแค่800พอนะคะ สวยสดงดงามนะดูมือนะคะชัดนะใบหน้าหูนะคะ ตรงสะดือจุ่นนะคะนี่ข้อศอกนะเข่าสวยสดงดงามนะคะสำหรับรายการนี้นะ เอาราคาเบาๆบางๆนะเอาแค่800นะคะ ใครชื่นชอบนะระหว่างพี่ดูคลิปพี่รีบแคปมาเลยเพราะว่าอย่างที่หนูบอกนะมันจะอาจจะพลาดโอกาสสักวินาทีเดียวเพราะว่าบางท่านก็ดูพร้อมกันแต่ถ้าเราดูจนจบเราอาจจะพลาดพระสวยๆนะคะ ถัดมาเป็นหลวงพ่อไปนะคะหลวงพ่อไปนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะ สวยเห็นไหมคะ นี่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะกรอบน่าจะเป็นลักษณะ คล้ายเงินนะคะคล้ายเงินนะหนูไม่กล้าฟันธงว่าใช่เงินหรือเปล่า นี่แต่องค์พระสวยงามมากนะคะ สำหรับรายการนี้นะ หลวงพ่อไปนะคะ สวยสดงดงามด้านหลังนะคะเป็นเขียนแบบนี้นะคะที่ระลึกนะคะ2472นะคะ2472นะนี่มีรอยเนื้อเกินอยู่ด้วยนะมาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะคะโหเจ้าของนี่คือ เลี่ยมเรียบร้อยเลยนะโหเนื้อเกินเต็มไปหมดเลยนะสำหรับหลวงพ่อไปรายการนี้นะ หนูเอา 1,100 นะคะรายการนี้นะเอาราคาเบาๆบางๆนะคะ 1,100 นะหากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ เอาแค่ 1,100 นะสวยสดงดงามนะคะสำหรับรายการหลวงพ่อไปรายการนี้นะ สวยจริงๆพี่ๆดูสิ หนูก็ขายหลวงพ่อไปมาหลายองค์นะแต่หนูบอกว่าองค์นี้สวยที่สุดในบรรดาที่หนูขายมาก็ว่าได้นะหนูบอกเลย ถัดมาเป็นแถวที่2แล้วนะคะแถวที่2นะเป็นรายการ ที่8นะคะรายการที่8นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะวัดโคสิตารามนะคะนี่มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณพลาสติกแบบนี้เลยนะคะนี่พี่ๆค่ะ สวยนะเดี๋ยวหนูให้ชมนะนี่ เลี่ยมเปิดนะคะเลี่ยมเปิดนะเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ดูหน้าพระนะคมชัดลึกจมูกนะคะเป็นแท่งนะคมมากมาก นี่เดี๋ยวหนูเอาให้ดูใกล้ๆ นี่ดูตาดูตานะคะดูตานะ เดี๋ยวขออนุญาตมือนิ่งๆนะคะ นี่ผมหลวงพ่อนะเส้นผมตาจมูกปากลึกนะคะจมูกโด่งนะตานี่เป็นเม็ดลึกเลยนะคะนี่ขนาดเหรียญมีการใช้งานสึกหรอไปบ้างแล้วนะคะนี่หูนะนี่ดูนะ ไหปลาร้าแขนลวดลายจีวรสังกตินะนิ้วมือนะคะนี่จุดสังเกตนะคะจะมีเนื้อเกินนะเนื้อเกินเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูให้ดู นี่เนื้อเกินบริเวณนี้นะนี่เป็นจุดๆนะ ผิวนะเป็นแบบนี้นะคะเนื่องจากนะเป็นการทำแบบโบราณนะคะแบบโบราณนะตัวหนังสือนะคะหลวงพ่อกวยนี่เป็นแท่งนะคะ ตัวหนังสือคมชัดลึกมากนะ นี่พื้นผิวนะคะ มีสีดำๆแบบนี้เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะนี่ พื้นจะไม่เรียบนะคะ หน้าองค์หลวงพ่อนะโหสวยนี่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะคะ นี่หนูเหมือนพี่ๆได้ส่องเองนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ พี่ๆขาสวยสดงดงามนะ คมชัดลึกมากนะ ตัวหนังสือนี่นะ เลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ นี่ เจ้าของนะ บูชามาก็เก็บรักษาเป็นอย่างดีนะ ถ้าคนรักพระนะ บางคนก็เก็บไว้ในถุงนะคะ ถุงพลาสติกก็เป็นการเก็บที่ถูกต้องนะ แต่ว่าทิชชู่นะ เป็นการเก็บที่ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างที่หนูบอกพระของหนูเนี่ย หนูจะมีทั้งพันบับเบิ้ลไป แล้วก็บางรายการจะมีเป็นทิชชู่ไปด้วยนะคะ ก็พอถึงพี่นะ พี่แกะทิชชู่ออกนะคะ หนูกันกระแทกแค่นั้นนะ มีทั้งบับเบิ้ล มีทั้งทิชชู่นะคะ อย่างที่หนูบอกแล้วแต่หน้างานนะคะ บางรายการที่เป็นพระกล่องนะ หนูต้องอัดทิชชู่ไปข้างใน เพื่อไม่ให้พระขยับนะ เดี๋ยวกลัว ระหว่างการขนส่งนะคะ เจ้าหน้าที่นะจะโยนนะ หนูก็พยายามเขียนหน้ากล่องนะว่าระวังแตกนะ สำหรับรายการนี้นะ ผิวนะนี่สวยสดงดงาม รายการนี้นะ หนูเอา 850 นะ หลวงพ่อกวยรายการนี้นะคะ ถัดมาเป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ชมนะ ข้างบนนะ ลวดลายตรงนี้นะ เป็นตาราง เป็นช่องๆนะ นี่สวยนะ เห็นลายเส้นคมชัดนะคะ ลายเสมานี่มีจุดไข่ปลานะ จุดไข่ปลา นี่แล้วดูองค์หน้าหลวงพ่อนะคะ ตามีความคมนะ ชัด ลึกจมูก ปากหูนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ สวยสดงดงามนะ อลังการ พระเนื่องจากมีการใช้งานแล้วนะ ก็สึกหร่อนเป็นธรรมดานะคะ ตรงนี้นะคะ เขียนว่าท่านหลวง ท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะ ท่านอาจารย์เอี่ยมนะ ตัวหนังสือนะคะ ยังคงมองเห็นอย่างชัดเจนนะ ถึงแม้ว่าจะเลือนลางไปตามกาลเวลา เนื่องจาก ก่อนหน้านี้นะ พระนะ เขาเลี่ยมเปิดกรอบนะ เปิดหน้าเปิดหลังนะ ก็เป็นธรรมดานะ ที่จะมีการสึกกร่อนเป็นธรรมดา แต่ขึ้นสนิมเขียวเลยนะ เป็นเนื้อฝาบาทมั้งคะเนี่ย น่าจะใช่นะคะ หรือเดี๋ยว แต่ดูข้างหลังเหมือนเนื้อทองแดง น่าจะเนื้อทองแดง แต่ว่าหลวงพ่อกวยเมื่อกี้เป็นเนื้อฝาบาทนะคะ นี่หลวงปู่เอี่ยม สวยสดงดงาม หนูให้ชมองค์พระนะ นี่สวย สวยจริงๆแหละ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่เวขาด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เจ้าอาวาส นะคะ ข้างล่างเขียนว่าองค์เก่านะ วงเล็บองค์เก่านะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ เหมือนยันสามนะ แบบนี้เขาเรียกยันสามใช่ไหมคะ ถ้าหนูให้ข้อมูลว่ายันอะไรผิดต้องขออภัยนะ น่าจะใช่ยันสามนะ นี่ระหว่างพื้นผิวนะคะ มีเส้นขนแมวเนี่ยวิ่งเต็มไปหมดเลย เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวมันซูมใกล้ไป นี่ นี่เส้นขนแมวเนี่ย เห็นไหมคะนี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดๆๆๆตามธรรมชาตินะ นี่เส้นขนแมวนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอ 850 เช่นเดียวกันนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณแบบนี้นะ คนเลี่ยมไม่น่าอยู่แล้วนะคะ เก่าเก็บนะ เก่าน่าเก็บนะคะ รายการนี้นะ นี่แคปรูปมานะ ใครชื่นชอบนะคะ แคปรูป นี่หนูซูมให้ดูหน้าองค์พระอีกรอบหนึ่ง เหมือนตัวท่านมองเราอยู่นะ หน้ามีมิติดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ถัดมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รายการที่10นะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่รายการที่10นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวหนูซูมให้ดู อยากเห็นให้พี่ๆได้เห็นความสวยสดงดงามขององค์พระนะ ซูมเลย นี่ดูเนื้อเม็ดแร่ธาตุนะคะ เนื่องจากสมัยก่อนนะ หลวงพ่อโตนะคะ ก็ได้ใช้หลายอย่างนะคะ มวลสารนะ ใช้หมากนะคะ ใช้น้ำมันตั้งอิ้วนะ หลายอย่างนะ ที่หนูศึกษาดูนะ นี่แล้วดูแร่มวลสารนะคะ แห้งนะ เดี๋ยวหนูพยายามให้ชมชัดๆ มีเม็ดแร่ธาตุเต็มไปหมดเลย สำหรับรายการนี้นะ สวยสดงดงามนะคะ หนูให้ชมรอบนอกนะ เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง แล้วให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ซูม อันนี้คือซูมได้สุดแล้วนะ อันนี้สุดแล้ว แต่ตัวหนูเองจะพยายามให้ชัดนะคะ หมายถึงว่า จับโฟกัสกล้องให้ชัดมากที่สุดนะ เหมือนพี่ๆได้ส่องเองนะคะ เหมือนส่องเองนะ กล้องหนูรายการนี้มีความละเอียดสูงนะคะ นี่ ดูตรงฐาน ดูเส้นขอบนะ โอ้โห มีความทั้งแห้งทั้งมันนะคะ อย่างที่หนูบอกนะ สวย รายการนี้เอา 1,500 นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะ ปกตินะคะ ไม่มีกรอบนะ บอกตรงๆนะ วันนี้นะคะ 1,500 บาทถ้วนนะคะ 1,500 บาทถ้วนนะ พระสมเด็จนะคะ เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะคะ เพิ่งได้นะ กลับบ้านมาก็ ไปดูพระข้างนอกด้วยนะคะแล้วก็มีคนเอาพระมาให้ดูที่บ้านด้วยนะ กว่าจะเสร็จงานนะคะก็ ประมาณ 11 โมงนะ ช่วงเช้าหนูไปดูพระมานะคะไปดูพระมา อันนี้นะคะเป็นรายการที่10นะหากพี่ชื่นชอบองค์ไหนรายการไหนโทรเข้ามาเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้พระสมเด็จแบบนี้มีทั้งหมด2รายการนะนี่เป็นรายการที่11นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะ ชื่นชอบองค์ไหนนะโทรเข้ามาเลยนะคะนี่ ลักษณะเนื้อนะพิมพ์เหมือนกันนะคะพิมพ์เดียวกันแต่ว่าเอกลักษณ์ของพระแต่ละองค์ก็แตกต่างกันอย่างที่หนูบอกนะนี่ลายเส้นนะลายแตกลายงา โหดูเม็ดแร่ธาตุมวลสารสิ อันนี้เอาให้ดูใกล้ๆเลยนะซูมแบบใกล้ที่สุด แห้งแตกลายงาดูสิคะนี่เนื้อมวลสารนะเห็นอย่างชัดเจนนะ เม็ดแร่นะเห็นเลยนะขึ้นมีเม็ดสีเขียวด้วยนะ องค์แรกก็มีนะคะองค์นี้ก็มีนะมีทั้งสององค์นะคะ เม็ดแร่ธาตุสีเขียวๆนะ นี่ส่องให้ดูแบบ ใกล้ใกล้สุดๆนะใช้คำว่าใกล้สุดๆให้สมกับ คือเราอยากให้พี่เห็นว่ามันสวยยังไง ว่าองค์พระเนี่ยเขาสวยยังไงนะคะท่านสวยยังไง กรอบเนี่ยงานเนี่ยเขาสวยยังไงหนูอยากให้เห็นแบบนั้นนะหนูก็เลยพยายามซูมนะ ให้ดูว่าอ๋อที่น้องยุ้ยว่าสวยสวยยังไง นี่รายการนี้เอา 1,500 เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรายการที่11นะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะอย่างที่หนูบอกว่าทุกทีนะ จะเป็นแบบ องค์เปล่านะคะองค์เปล่านะก็แล้วแต่นะพระ ถ้าหนูซื้อถูกก็ขายถูกนะซื้อแพงก็ขายแพงนะอันนี้ก็ ของท่านนี้นะท่านก็ปล่อยในราคาที่สมเหตุสมผลนะคะก็หนูก็เอาราคาเบาๆบางๆนะ ให้พอเลี้ยงตัวได้เท่านั้นเองนะคะ ดู แร่ธาตุกับเม็ดมวลสารนะสวยสดงดงามนะคะอย่างที่หนูบอกนะ อันนี้เป็นรายการที่11นะใครชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคามาด้วยนะ 1,500 บาทถัดมาเป็นรายการที่12นะคะรายการที่12นะหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะคะรายการนี้นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ กันเหงื่อกันน้ำนะ นี่ ใครชื่นชอบรายการนี้นะหนูเอาราคาแค่900 บาทถ้วนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะพร้อมใช้งานนะคะแบบนี้นะแขวนขึ้นคอได้เลยนะคะหรือว่าจะเก็บบูชาใส่กระเป๋าก็ได้นะคะไม่องค์ไม่ใหญ่มากนะ ผู้หญิงก็ใส่กระเป๋าทำงานได้นะคะแบบนี้นะ เอา900 บาทนะคะสำหรับรายการนี้นะถัดมาเป็นแถวสุดท้ายกันแล้วนะคะแถวสุดท้ายนะเป็น พระนะคะช่วงนี้ก็จะมีพระที่ เราก็หาพระที่ชนะการประกวดนะ นี่ รายการนี้นะ เป็นรายการพระนะเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะรายการนี้นะได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะเป็นเหรียญรุ่นที่2นะบล็อกดวงเดือนนะปี11นะคะ ปี2511นะนี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ มีห่วงนะคะแต่ไม่ได้เจาะนะตรงกลางห่วงนะคะข้างบนนี่เดี๋ยวให้ชม หน้าองค์หลวงพ่อโอ้โหมีเส้นขนแมวเต็มเลยนี่ด้านข้าง ดูตาเนี่ยดูค่อยๆ ดูหน้าผากนะคะผมนะสวยนะตาจมูกนะคะตาลึกจมูกโด่งนะ ปากเป็นมุมนะคะเป็นมุมปากลึกนะหูนะคะ ยันนะคะยันด้านข้างข้างหูซ้ายของหลวงพ่อนะคะเห็นยัน แล้วก็มีเส้นขนแมวนะวิ่งเต็มไปหมดเลยอันนี้เป็นเหรียญอายุครบ82 ปีของหลวงพ่อนะคะนี่ตัวหนังสือเห็นไหมคะเป็นแท่งนะคมชัดมากนะ สวยสดงดงามนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็มียันด้วยนะมียันตรงฝั่งนี้ด้วยนะ ที่ระลึกนะคะที่ระลึกนะอายุครบ82 ปีของหลวงพ่อท่านนะคะ นี่ เหรียญนะตรงเหรียญเนี่ยมีเส้นขนแมววิ่งเต็มไปหมดเลยพี่ๆเห็นใช่ไหมคะนี่ เดี๋ยวหนูขออนุญาต เนี่ยวิ่งลงมาเต็มเลยเส้นขนแมวนะ ตรงนี้ก็มีนะคะนี่บริเวณตรงนี้นะเส้นขนแมวเต็มไปหมดเลย สวยสดงดงามนะคะหน้าหลวงพ่อนะคมชัดลึกมากนะคะ ก็ให้ชมนะว่าทำไมถึงได้รับรางวัลนะคะสวยแบบนี้นี่เองนะ เข้าตากรรมการหลายๆท่านนะงานประกวดหนึ่งนะคะมีกรรมการหลายท่านมากนะ หนูเคยไปงานประกวดพระนะคะ <coughs> นี่ด้านหลังนะ กรรมการไม่ได้มีคนสองคนนะคะกรรมการมีหลายโต๊ะมากนะ กว่าคะแนนจะเป็นเอกฉันท์นะคะก็ต้องรวบรวมนะใช้ระยะเวลาในการ ประกวดนะคะเกือบ1 วันนะ <coughs> นี่ตรงนี้นะคะเป็นเส้นขนแมวนี่วิ่งเต็มไปหมดเลย ด้านหลังนะคะเป็นหลังยันแบบนี้นะนี่ จานยันชัดเต็มไปหมดรายการนี้นะเอา 2,000 นะคะสำหรับพระเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรายการนี้นะหนูเอา 2,000 บาทถ้วนนะคะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งรายการมาด้วยนะคะ พระหลวงปู่โต๊ะนะคะ 2,000 บาทถ้วน เดี๋ยวหนูให้ชม ความงดงามนะคะงดงามนะ เหรียญนะคะเนี่ยคมชัดลึกมากนะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นรายการที่13นะคะถัดมาเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะเป็นรายการที่14นะคะรายการที่14นะเป็น เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะรายการนี้นะได้รับรางวัลชนะเลิศเช่นเดียวกันนะสำหรับรายการ พี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะเขี้ยวนะคะชื่นชอบเขี้ยวนะ รายการนี้นะคะนี่เดี๋ยวหนูให้ชมความงามนะรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะรายการที่14นะ เดี๋ยวพยายามซูมให้ดูใกล้ๆ มีตัวหนังสือนะมียันเขาเรียกรอยจานหรือว่ายันนะคะตรงนี้ นี่นะนี่เห็นรอยอย่างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวให้ดู หูนะคะปากเขี้ยวนะ สำหรับรายการนี้เป็นเขี้ยวเสือนะคะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะ นี่มียันด้วยนะคะมียันด้วย ดูเล็บนะโหเห็นเล็บอย่างชัดเจนเลยนะคะเนี่ยเล็บนะ เล็บพระนะคะไม่ใช่เล็บหนูนะ <laughs> เล็บหนูก็ชัดเจนมากนะ เล็บ คนจับก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะ นี่ มีรอยจานนะคะหรือว่ายันนะ นี่เห็นอย่างชัดเจนรายการนี้นะคะเอา 2,000 บาทถ้วนนะคะ 2,000 บาทถ้วนนะสำหรับพระ นี่ด้านล่างเป็นแบบนี้ยังไม่ได้ให้ชมด้านล่างนี้วงกลมสวยสดงดงามนะ รายการสุดท้ายก็ 2,000 นะคะ เป็นพระชนะการประกวดนะคะ ชนะเลิศนะ สวยนะ นี่ใครชื่นชอบนะคะ เดี๋ยวหนูอยู่นิ่งๆให้แคปนะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ครบทุกรายการนะ พระเดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก็เดี๋ยวนั่งแพ็คให้นะคะ ส่วนใครที่จะโทรเข้ามาปิดช่วงนี้ก็เดี๋ยวแพ็คเลย ส่งวันนี้ช่วงเย็นเหมือนกันนะคะ เย็นๆแจ้งเลขพัสดุไปนะคะ ท้ายคลิปนะก็เหมือนเดิมนะคะ ให้ชมช่องทางการติดต่อนะ 0954678770 นะคะ ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะสำหรับช่วงนี้ยังไม่สะดวกนะคะ เรื่องเก็บปลายทางนะ ขออนุญาตขอคนพร้อมโอนกันก่อนนะคะ ช่วงนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปพระสวยๆนะคะ ราคาเบาๆจากช่องหนูเยอะเลย สวัสดีค่ะ